First Impression น้ำหอมแบรนด์ Jo Malone นะครับ ก็วันนี้นะมีมาให้ทั้งหมด สี่ กลิ่นนะครับ ถ้าผมถูกใจกลิ่นไหนไม่แน่ผมอาจจะซื้อก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วเนาะที่ผมก็จะมา First Impression น้ำหอมที่ผมอยากจะลองมากที่สุดในปีนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าปีนี้เนี่ยจะมีประมาณ หก ตอนหรือว่า หก อี พี ด้วยกันครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้ว ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำหอมแบรนด์ Jo Malone ทั้ง สี่ กลิ่นเลย ก็ได้มาเป็นหลอดแบ่งแบบนี้นะครับ มีทั้ง สองมิลลิลิตร สามมิลลิลิตร และอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แบรนด์ Jo Malone เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆเลย แล้วก็เป็น มีลายของเขาซึ่งเป็นลายที่เป็นขวดขาวๆเนาะก็จะคือลายโคโลน ซึ่งก็จะมีความแบบมีความเบาบาง มีความแบบไม่ได้ intense อะไรมาก แล้วก็ จะมีแบรนด์ที่เอ้ยจะมีลายของเขาที่เป็นแบบ intense cologne ก็คือจะมีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็การติดทนนานการกระจายตัวดีมากขึ้น ซึ่ง ก็เป็นทั้งสองลายที่ผมก็มีมาให้ในวันนี้ด้วยกันครับ ก็จะเป็นลายโคโลนปกติก็มี สอง กลิ่นด้วยกัน แล้วก็ intense cologne ก็มี สอง กลิ่นด้วยกันครับ ก็เริ่มจากตัวโคโลนปกติก่อนแล้วกันนะครับ ก็มี สอง กลิ่นด้วยกัน ซึ่งเป็นกลิ่นที่ก็ได้รับความนิยมมากๆเลยทั้งสองกลิ่นเลยนะครับ ก็ขอเริ่มจากที่ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt ก่อนละกันนะครับ ได้มา สามมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ คิดว่า ผมด้วยความที่ผมก็มีกลุ่มน้ำหอมแล้วก็มีพวกแบบว่ากลุ่มไลน์กลุ่มเฟซหรือว่าที่ขายน้ำหอมเพจนักขายน้ำหอมที่น่าเชื่อถือได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ที่ผมตัดสินใจที่จะเอาหลอดแบ่งมาก่อนเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเออถ้ามันปลอมถ้าผมหาได้มาแล้วมันหาขวดเต็มมาแล้วมันปลอมเนี่ยเราก็ได้รู้ว่ามันปลอมเพราะว่าเนี่ย หาหลอดแบ่งมาแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเออเนี่ยกลิ่นแท้กลิ่นจริงหรือกลิ่นไม่จริงอะไรประมาณนี้นะครับก็มาลองกันเลยดีกว่านะครับ อืม อืมหอมมากนะครับ อืมมีความแบบ feminine หรือว่าแบบ ออกไปทางผู้หญิงนะแต่ผมรู้สึกว่าผู้ชายก็ยังใช้ด้วยใช้ได้อยู่เพราะว่า แบรนด์แบรนด์ Jo Malone เนี่ยเขาเป็นแบรนด์น้ำหอมที่มีความยูนิเซ็กซ์เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวโคโลนก็ตามหรือว่าจะเป็น Intense Cologne ก็ตามผมคิดว่ามันเป็นยูนิเซ็กซ์แล้วก็อยู่ที่ เอ่อคนที่จะใช้น้ำหอมแหละว่าเขาจะแบบชอบกลิ่นไหนและอยากจะใช้กลิ่นไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่กลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ มีความโปร่งโปร่งมีความใสๆมากๆเลยก็เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายมากๆเลย เหมาะกับอากาศหน้าร้อนมากๆแล้วก็ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดไปผมก็รู้สึกว่ามันให้อารมณ์ประมาณนั้นได้เหมือนกันนะ อืมมันเหมาะกับวันสบายๆมากกว่าหรือว่าฉีดไปทำงานผมก็คิดว่าฉีดไปได้เหมือนกันแต่ว่า ด้วยความที่เขาเป็นเอ่อเป็นโคโลนเนาะเพราะฉะนั้นก็หุ่นน้ำหอมที่มันอยู่ใน ขวดเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องพกขวดหลอดแบ่งไปฉีดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นขวดที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือว่าเขาก็มีประมาณสามสิบมิลลิลิตรนะที่เป็นแบบว่า pocket size หน่อยที่แบบสามารถพกติดตัวไปได้อะไรเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับแบบนั้นมากกว่านะครับ อืม คือผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่แบบ มีความธรรมชาติมากๆโน้ตของกลิ่นเนี่ยมีความธรรมชาติสุดๆเลย แล้วก็กลิ่นเปิดมาเนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะ อืมทุกตัวของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์เลยเดี๋ยวเราลองมาลองดมกันอีกทีว่ามันเป็นยังไงนะครับ อืมเป็นกลิ่นที่ดีมากๆเลย แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เค็มอะไรเลยนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่ากลิ่นออกไม้ไม้ เป็นไม้ที่ไม่ทึบ แล้วก็ เป็นกลิ่นที่ผมว่ามันออกไปทางผู้หญิงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ชาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่าผมจะ ชอบไหมผมจะซื้อไหมผมก็บอกเลยว่าผมจะซื้อนะครับ อืมแล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ ผมอยากได้เหมือนกัน อืม อ่ะตัวแรกผ่านไปนะครับ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt นะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน ตัวต่อมาเป็นอีกกลิ่นหนึ่งจากลายโคโลนของเขาก็คือ English Oak and Hazelnut นะครับ มาดูกันว่ากลิ่นจะเป็นประมาณไหน อืม กลิ่นมันคุ้นมากเลยนะครับ กลิ่นนี้มันออกไปทางผู้ชายเลยนะ อืม มีความสดชื่นนะครับ ของแบบโอ๊กใช่ไหมของไม้โอ๊กแล้วก็พวกเฮเซลนัทที่เป็นแบบว่าถั่วอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความไม้เปิดขึ้นมาเลย แล้วก็มีความเขียวนิดหน่อยนะ เขียวของพวกไม้แล้วก็เขียวของพวกแบบ ผมรู้แล้วว่าทำไมกลิ่นผมถึงคุ้นนะ เพราะผมรู้สึกว่าที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับน้ำหอมมินิโซไปเนาะทั้งสองกลิ่นที่ผมได้มาจากช่องของที่ผมไปดูช่องของพี่เบิร์ด Scent of Bird มา คือมันมีกลิ่นหนึ่งอะที่มันคล้ายกับกลิ่นนี้มากๆ อืมใช่ผมจำได้ว่ามันมีกลิ่นที่มันคล้ายกับกลิ่นนี้มากๆเลยนะครับ อืมแต่ว่าคุณภาพหรือว่าอะไรของ Jo Malone เนี่ยเขาดีกว่าเยอะมากๆแล้วก็ จริงๆครับมันไม่มีพวกแอลกอฮอล์เปิดมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับบางยี่ห้อที่เป็นน้ำหอมราคาถูกอะไรเงี้ยอย่างเช่น Nautica Voyage ที่ผมก็ขายไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นแบบว่ามันเป็นเปิดขึ้นมาเนี่ยมันดมฟึดแรกเนี่ยมันจะมีกลิ่นของแอลกอฮอล์อยู่แต่ว่า Jo Malone สองกลิ่นเนี้ยผมลองมาแล้วเนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับไม่ใช่ไม่มีแอลกอฮอล์สิแต่ว่ากลิ่นที่เราได้รับเนี่ยมันไม่มีแอลกอฮอล์เข้ามาในแบบจมูกผมเลย อืมแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่า เป็นผู้ชายมากๆแล้วก็ดูเป็นแบบไม่มี synthetic เลยแล้วก็เป็นแบบ กลิ่นไม้กลิ่นเขียวๆนิดหน่อยแล้วก็หลักๆก็คือไม้นะแล้วก็แบบผมรู้สึกว่ามันมีความหวานติด ขมมานิดนึง ในช่วงท้ายๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบน่าใช้มากๆเลย เป็นกลิ่นที่ดีกลิ่นหนึ่งเลยนะผมชอบนะครับอืมผมชอบ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อมานะครับก็คือเป็นลายของ Intense Cologne และขอเริ่มที่ตัวนี้ก่อนละกัน Velvet Rose and Oud นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงอันนี้เป็น สองมิลลิลิตร นะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำหอมที่ออกไปทางผู้หญิงหรือเปล่าผมก็เลยคิดว่าเออเอา สองมิลลิลิตร มาก่อนแล้วกันแล้วก็ ไม่รู้สิเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอืมได้กลิ่นแล้วนะครับอืม อืม อูดชัดเจนมากๆ เป็นอูดที่มีความใสแล้วก็เป็นอูดที่ใช้ง่ายนะ อืม แล้วก็มีกุหลาบตามมาข้างหลัง Velvet Rose อะไรเงี้ยเนาะ อืม มีความเซ็กซี่อยู่นะ แล้วก็มีความ เอ่อ casual ออกไปทาง formal ผมว่า formal มากกว่า เป็นกลิ่นที่แบบใช้ง่ายด้วย แล้วก็เป็นเนี่ยช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีกุหลาบหรือว่ามีพวกดอกไม้ แล้วก็ ที่มันไม่ใช่อูดอะเออ มันมีเพิ่มขึ้นมาแหละ ช่วงแรกคืออูดแบบ ผมได้กลิ่นอูดกลิ่นแรกเลย เออ แล้วก็แบบมีตามด้วยดอกไม้ แต่ว่ากลิ่นกุหลาบเนาะ แต่ว่าช่วงเนี้ย มีกุหลาบมันเริ่มเข้ามา blend กันมากขึ้นแล้ว ก็เป็นมีความหวานที่มากขึ้นแล้วนะครับ อืม ถ้าใครที่ใช้น้ำหอมกลิ่นอูดหรือว่ากลิ่นไม้กฤษณาหรือว่า agarwood อะไรเงี้ย ถ้าแบบ ไม่ชอบน้ำหอมตัวอื่น แต่ว่าผมคิดว่ากลิ่นเนี้ย Velvet Rose and Oud เนี่ย ทุกคนน่าจะชอบได้ง่ายมากๆเลย แล้วก็มันเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมว่า คิดว่ามันใช้ได้หลายสถานการณ์ด้วย อืม แล้วมันก็ไม่ได้ออกไปทางแขกๆ หรือว่าแบบไม่ได้ออกไปทางตะวันออกกลางที่แบบ น้ำหอมอูดกลิ่นอื่น หรือว่ากลิ่นที่ผมเคยลองก็คือแบบเอ่อกลิ่นของ Butterfly Thai Perfume นะที่เป็นแบบ Agarwood and Benzoin อะไรเงี้ย คือกลิ่นนั้นก็จะมีความอูดเหมือนกัน แล้วก็มันเป็นอูดที่มีความใสมากกว่า แล้วก็ช่วงท้ายๆก็จะมีความหวานออกกลิ่นเหล้าๆหน่อย หรือแบบกลิ่น benzoin อะไรเงี้ย แต่ว่ากลิ่นเนี้ย มีความอูดแล้วก็มีความหวานของ กุหลาบแล้วก็พวกดอกไม้ แล้วก็แบบว่าไม่มีความ spicy สักเท่าไหร่นะครับที่ดมจากกระดาษเนาะ เป็นกลิ่นที่ผมว่ามันออกไปทางผู้หญิงแหละ แต่ว่าผู้ชายยังใช้ได้ไหมก็คล้ายๆกับ Wood Sage and Sea Salt ก็คือผมให้ผู้หญิงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ชายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้วยความที่ Intense Cologne เนาะผมว่ามันเหมาะกับพวกงานสังสรรค์หรือว่างานทางการอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าถ้าฉีดทำงานก็ฉีดได้ไหม ก็ฉีดได้เหมือนกัน แต่ผมว่าด้วยราคาด้วยแบรนด์ของ Jo Malone อย่างเงี้ยนักศึกษาอย่างผมเองอ่ะอาจจะหาจะต้องได้ค่อนข้าง ถ้าใครมีเงินหรือว่าถ้าใครมีทุนทรัพย์อะผมคิดว่ามันเป็นแบรนด์น้ำหอมแบรนด์หนึ่งที่คุณควรที่จะมีสักขวดสองขวด หรือว่าต้องมีแบบว่าหามือสองก็ได้ หรือว่าหาอะไรที่หาจากร้านที่แบบน่าเชื่อถือได้อะไรประมาณนี้คุณน่าจะโอเคมากกว่า แล้วก็ราคามันจะไม่ได้แพงเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าตามห้างต่างๆนะครับอืม อืมเป็นกลิ่นที่ดีเลยแหละ แล้วก็รู้สึกว่ามีความ formal มีความทางการอยู่ในกลิ่นด้วย แล้วก็เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ด้วยนะ อืม ถ้าผู้ชายใส่เนี่ยถ้าอย่างผมใส่เนี่ย ผมจะใส่ไปงานทางการ หรือว่าใส่ไปไปเดทอะไรเงี้ย ถือว่าไปเดทก็ยังโอเคนะ อืม ไปเดทถือว่าโอเคเลยแหละ มีความเซ็กซี่ มีความน่าค้นหา แล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ในกลิ่นเลยนะครับ มาที่กลิ่นสุดท้ายก็คือ Jo Malone Myrrh and Tonka นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ อืม อืม มีความควันควันมีความ incense แล้วก็มีความ spicy เล็กๆ อืม เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ใช้ยากเลยนะ เออ เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายมากเลย ก็รู้สึกว่ามีความ animalic อยู่ในกลิ่นทำให้ดูมีความเซ็กซี่มากขึ้นด้วยนะครับ อืม คือกลิ่นมัน blend กันเร็วมากๆเลยอ่ะ คือผมรู้สึกว่าตอนแรกเปิดมาด้วย incense หรือว่าแบบที่ผมได้กลิ่นคือกลิ่นพวกควันกลิ่นพวกธูปอะไรเงี้ยก่อน แล้วก็มีความ tonka bean ที่หวานเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็มีความแบบ animalic ของกลิ่น แต่ว่ากลิ่นตอนนี้มันเริ่มเป็นความแบบ กลมๆนวลๆ blend กันได้ค่อนข้างจะดีแล้วแหละ อืม มีความแบบ อันเนี้ยมีความ masculine มากกว่านะครับ ผมให้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ แล้วก็ผู้หญิงถ้าใช้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะแบบว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น จะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ดูหวาน จะเป็นผู้หญิงแบบว่าดูมีความ เอ่อ มีความแมน ดูเป็นคนที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน แล้วก็สายลุยหน่อยอะไรเงี้ย หรือว่าแบบฉีดเป็นงานทางการที่คุณต้องอาจจะต้องใส่สูทอะไรเงี้ย ผมคิดว่าผู้หญิงน่าจะเหมาะกับสไตล์แบบนั้นมากกว่านะครับ อืม เป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่มากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าฉีดไปทำงานก็ฉีดได้เหมือนกัน อืม แล้วก็งานทางการอ่ะถือว่าผมว่ามันเหมาะมากๆเลย แล้วก็ไปสังสรรค์ไปงานที่แบบว่าไปเล้าอย่างเงี้ยที่มันแบบดูหรูหราหน่อยอะไรเงี้ย เออ แล้วก็แบบว่าเมื่อผมคิดว่ากลิ่นเนี้ยมีความกระจายตัวที่ดีเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยกลิ่นยังชัดอยู่เลยนะ ถ้าเทียบกับ Velvet Rose and Oud เนี่ย อืม Intense Cologne เนี่ยผมคิดว่ามันมีความแบบชัดเจนของกลิ่นอยู่มากๆเลยนะครับ อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่อีกสองกลิ่นว่ากลิ่นมันจะจางไปเร็วไหมเนาะ Wood Sage and Sea Salt แล้วเนี่ยกลิ่นมันออกไปทางผู้หญิงมากขึ้นแหละ อืม แล้วก็มีความแบบสบายๆมากๆเลย รู้สึกแบบผ่อนคลายสุดๆเลยนะครับ อุ้ย อืม เป็นกลิ่นที่โอเคเลยนะ อืม อันนี้ English Oak and Hazelnut นะครับ เอางี้แล้วกันผมจะมาเรียงเลยกันว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดเนาะ นับจากตัวโคโลนปกติก่อนแล้วกันนะครับ English Oak and Hazelnut ตอนนี้มันจะออกไปทางไม้ๆแล้วก็ออกมีออกมีความหวานของกัวมอนนิดนึง แต่ว่าไม่ได้หนักแล้วก็แบบไม่ได้หวานเลี่ยน คือผมว่าโดยรวมมันเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นแหละแหละ แล้วก็ Wood Sage and Sea Salt ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเป็นกลิ่นที่ออกไปทาง floral มากกว่า แล้วก็ไม่ค่อยมีความเค็มของทะเลสักเท่าไหร่นะฉีดบนกระดาษนะครับ มีความเค็มมีความสาบเล็กน้อยมากๆนิดเดียวจริงๆ ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าผมจะเลือกซื้อสักกลิ่นไหนกลิ่นหนึ่งเนี่ยระหว่าง Wood Sage and Sea Salt กับเอ่อ English Oak and Hazelnut เนี่ยผมจะขอเลือกกลิ่นกลิ่น Wood Sage and Sea Salt แล้วกัน อืม ผมชอบในเรื่องของกลิ่น เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันใช้ง่ายมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่า มันมีความแบบไม่ได้หนักแล้วก็ มันจะออกไปทางผู้หญิงก็จริงแหละแต่ผมคิดว่าผู้ชายถ้าแบบว่าฉีดวันสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็ฉีดสักแบบ สิบสเปรย์ยี่สิบสเปรย์ฉีดไปเยอะๆก็แบบก็ยังได้กลิ่นอยู่อะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันก็โอเคมากกว่าส่วน English Oak and Hazelnut เนี่ย มีความ masculine มากกว่านะเออแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่หอมมีความเซ็กซี่เลยแต่ผมรู้สึกว่า อาจจะต้องลองฉีดก่อนผมยังไม่ได้ชอบมันมากขนาดนั้นนะครับ ให้คะแนนเลยแล้วกัน Wood Sage ผมให้ประมาณผมให้ประมาณ Wood Sage and Sea Salt ผมให้ประมาณแปดเลยนะครับ อืมแต่กลิ่นของเขาค่อนข้างที่จะจางเร็วนะถ้าเทียบกับ English Oak and Hazelnut เนี่ยกลิ่นเนี้ยยังชัดเจนอยู่เลยนะอืม แต่ผมให้คะแนนเรื่องของกลิ่นอ่ะผมให้ประมาณเจ็ดแล้วกัน ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องอาจจะตรงนี้ผมขอลองฉีดก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบนผิวผมนะครับแล้วก็อาจจะฉีดที่เสื้ออะไรประมาณนี้ถ้ามันติดทนนานมากขึ้น มาดูที่ Velvet Rose and Oud กับ Myrrh and Tonka นะครับเป็น Oud แล้วก็เป็น Rose ที่กลมกล่อมเข้ากันได้ดีมากๆเลย อืม ผมรู้สึกว่าช่วงหลังอ่ะมีความผู้หญิงมากขึ้นนะเออแล้วก็แบบ มีความเซ็กซี่มีความมีเสน่ห์สุดๆเลยแหละ อืมฉีดได้หลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือว่าไปทำงานเป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูแซ่บๆหน่อยหรือว่าดูเซ็กซี่หน่อยอะไรเงี้ยถือว่าเหมาะกับกลิ่นนี้มากๆ Myrrh Tonka ผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ว่าผมชอบกลิ่นในความที่เป็นแบบว่า มีความ incense มีความ เป็น tonka bean แล้วก็มีความ animalic อืมแล้วก็เป็นกลิ่นของ myrrh อะไรเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าผมจะเลือกจริงๆสองกลิ่นเนี้ยในไลน์ของ Intense Cologne นะครับ ผมจะเลือกกลิ่น ผมจะเลือกกลิ่น Velvet Rose and Oud นะครับ ทำไมถึงเลือกกลิ่นนี้เพราะว่าผมก็ชอบในกลิ่นของความเป็นกุหลาบแล้วก็ความเป็นอูดที่ไม่ได้หนักแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานง่ายเป็นอูดที่มีความใสนิดนึงแล้วก็มีความ animalic ด้วยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ออกไปทางแบบผู้หญิงก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้กับยูนิเซ็ก มากมากเลย ส่วน Myrrh Tonka เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ผมยังเฉยๆกับกลิ่นนี้อยู่นะเออก็น่าจะลองฉีดที่เสื้อหรืออาจจะลองฉีดที่ ตัวดูก่อนว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับอืม Velvet Rose and Oud ผมให้ เจ็ดจุดห้า ส่วน Myrrh Tonka เนี่ยผมให้ประมาณ ผมให้ประมาณ หกจุดห้า แล้วกันผมยังไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นนะครับก็เป็นสี่กลิ่นในแบรนด์ของ Jo Malone ที่ผมอยากลองมากที่สุดในปีนี้แล้วก็ เป็นสี่กลิ่นที่ผมก็ไปดูรีวิวมาเยอะพอสมควรแล้วแล้วก็ มีคน mention ถึงสี่กลิ่นนี้เยอะมากพอสมควรเพราะฉะนั้นก็รับประกันได้เลยว่ามันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบมียอดขายที่ดีแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าได้รับความนิยมมีคนซื้อเยอะมีคนฉีดเยอะอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็ ผมอยากจะรู้ความความผมอยากจะรู้ความคิดเห็นทุกคนว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับกลิ่นน้ำหอมแบรนด์ Jo Malone เนาะแล้วก็มีกลิ่นไหนที่อยากให้ผมลองอีกไหมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยแล้วก็มาขายของให้ผมเหมือนเดิมว่าผมอยากให้ผมซื้อกลิ่นไหนไม่แน่ผมอาจจะซื้อก็ได้นะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ